ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ นะครับลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับตอนนี้เราก็อยู่ทาง ทิศตะวันออกนะครับของลานปู่ปาริจิตนาคราช ห่าง หนึ่งร้อยเมตร วันนี้ก็เป็นวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สิบสี่ค่ำ เดือนสาม ปีมะโรงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนสาม พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นเดือนสี่ ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับศีลดับ สิบสี่ค่ำ ตรงกับวันเสาร์ เราจะพาท่านออกตรวจตรา รอบ บริเวณ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช รัศมี หนึ่งร้อยเมตรตอนนี้เราอยู่ที่ ลานจอดรถครัวกลาง เก่า นะครับ ห่างจาก องค์ปู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะออกตรวจตราไป ตามถนนรอบ บริเวณองค์ปู่รัศมีหนึ่งร้อยเมตร นะครับไปด้วยกันนะครับออกตรวจด้วยกัน อันนี้ก็ก็เป็น ไฟฉายนะครับติด นะครับหน้าผากครับไฟฉายติดหน้าผาก นี่ก็เป็น ร้านค้านะครับ บริเวณร้านค้า ตรงแต่ก่อนนะครับ ที่ส่องไฟอยู่นี้ก็จะเป็น ตรงเหลืองๆนะครับที่ นะครับตั้ง ศาลา ธิดาเศรษฐีตอนนี้เราย้ายไปอยู่ นะครับริมสวนหย่อมนะครับด้านทิศตะวันตกนะครับ ออกตรวจตราด้วยกันนะครับใช้เวลา ใช้เวลาในการออกตรวจนี่ก็นะครับ สิบสามนาทีนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นหลังร้านค้านะครับร้านค้า เดือนนี้เดือนมืดนะครับ <coughs> เดือนมืดข้างแรม เป็นวันศีลดับ เป็นวันพระใหญ่นะครับ เวลาขณะนี้ก็ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ยี่สิบสามนาฬิกา สิบสามนาทีนะครับกำลังนะครับเดินตรวจตรานะครับกับอยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับนะครับสำหรับองค์ปู่ของเรานะครับก็ย้ายมาจากกกอกเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มาประดิษฐานอยู่ก็ได้ระระยะเวลานะครับปีกว่านะครับแล้วนะครับก็เหตุการณ์ตั้งแต่มาตั้งองค์ปู่ก็นะครับเงียบสงับ <coughs> เหตุการณ์ทั่วไปนะครับปกตินะครับตลอดมานะครับก็มีผู้คนนะครับมาสักการะบูชานะครับไหว้ปู่ก็เป็นจำนวนมากกว่านะครับหนึ่งแสนคนนะครับในระยะนะครับปีกว่าๆนะครับก็เป็นที่เคารพนับถือของนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับตอนนี้เดือนมืดนะครับไฟโซลาร์เซลล์ก็จะดับเป็นบางหลอดนะครับเพราะว่าไม่รับไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับเพราะว่าวันนี้ไม่เจอแสงแดดทั้งวันนะครับนี่แหละครับตอนนี้เราก็เดินตรวจตราไปเรื่อยๆนะครับ ตอนกลางคืนนี่ก็จะเงียบนะครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เงียบสงัด ซึ่ง อยู่ห่างบ้านนะครับก็ ห่างบ้านจำปาดงเหนือนะครับประมาณ สองกิโลกับสามร้อยเมตรนะครับ ห่างจากห้วยน้ำเที่ยง หนึ่งกิโลแปดร้อยเมตรนะครับ นี่ครับหนึ่งกิโลแปดร้อยเมตรนะครับ หนึ่งกิโลแปดร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็จะมีรถวัยรุ่นนะครับ ขี่มาตามถนน ซึ่ง ด้าน ทิศ ตะวันตกนะครับ องค์ปู่ก็จะติดถนน ทางหลวงชนบท หมายเลข สนสี่ศูนย์ หกแปด ตอนนี้เราก็ออก นะครับดูแล รอบ ล้อมนะครับองค์ปู่ มาได้เจ็ดนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากว่าๆ นะครับเงียบสงัดนะครับ ตอนกลางคืนนี่เราก็ ปิดประตูนะครับปิดประตู นะครับทั้งสองทางนะครับ ปิดประตู เดี๋ยวเราจะส่องไปทาง มองเห็นเป็นแสงไฟนี่ก็จะเป็น โดมนะครับ โดมเก็บธูปเทียมนะครับ เก็บธูปเทียน นี่นะครับโดมเก็บธูปเทียนต่างๆ นะครับบายศรีเครื่องเซ่นไหว้ นี่ก็เป็นเสียงม้าเห่านะครับ เสียงหมาเห่าเสียง ชีต้านะครับชีต้า ชีต้าปากแปรนะครับ จำได้แล้ววิ่งมาแล้วนะครับชีต้าปากแปร ชีต้าปากแปรกับอะไรอีกเนาะเนี่ย อ่า นี่นะครับ มาแล้ว เห่าอะไรหนอ หืม ไอชีต้าเอ้ย นี่นะครับ อืม อันนี้ก็บริเวณลานปู่ อืมตัวนี้ก็เงียบนะครับ เงียบสงบ อืมตัวนี้เราก็ออก ตะเวนตรวจตรานะครับพร้อมกับ อ่านะครับปากแปรนะครับ ชีต้าและอะไรเนาะอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นปากแปรชีต้าอันนี้ตัว ชื่ออะไรเนาะนะครับ นี่เพิ่นไปเฝ้าบ้านเพิ่นเห่า เราก็ออก ตรวจตรานะครับโซน นะครับจาก บริเวณหน้าร้านค้านะครับหรือ ลานจอดรถนะครับตรง ครัวกลางเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะครับ ส่วนมากก็จะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเราอยู่ นาน มาแล้วก็สงบสุขดีนะครับ ชาวบ้านก็ให้การต้อนรับ เคารพองค์ปู่ กันเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้า ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะครับ เวลาเอาศาลาตรงนี้ย้ายออกไปก็จะมองดูก็จะโล่งนะครับ โล่ง โล่งปลอดโปร่ง มองไปถึงวงปู่ไปเลยนะครับ องค์ปู่ นี่องค์ปู่ปาริจิตนาคราช วันนี้ก็เป็นวันแรมนะครับ สิบสี่ค่ำนะครับ ดับสิบสี่ เดือนสามพรุ่งนี้ก็จะเป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่ ปีมะโรงนะครับ เป็นวันที่สิบนะครับพรุ่งนี้ ตอนนี้ยังเป็นวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่นะครับ นะครับ อากาศตอนนี้ก็รู้สึกหนาวนะครับ หนาวเย็น ก็อีกไม่กี่นาทีนะครับ ก็จะเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเที่ยงคืน ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ จากนี้ไปไปถึงถนนทางสาธารณะทางหลวงชนบทก็หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนะครับ ระหว่างออกเดินนะครับ ก็เหตุการณ์ปกตินะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ